โรโตะมาเพิ่มเลือดก่อน
ฮัลโหล เอออาจารย์เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กัน
ดูเหมือนว่ายุงเองก็ไม่น่ามีท่า
มามามา
ตีนะเนี่ย
let's go
Wake up slap ครับโอ้โอ้ แม่งตบตื่นอยู่แล้วอ่ะต้องใช้ท่ามืดแล้วครับโจมตีไปที่
เข้าใหม่ปะ เกมแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาหน่อย
ลูจูล่าจนกว่าจะตายอ่ะ
โอเค
ลูจูล่าไม่ติดที่คอได้ประเด็นดูดเลือด
อืม เข้าหน่อยดีกว่า
โอ้โอเคเนี้ยมันตีเบา
หืม
เออไหวไหวไหว
คงบักมั้ง
เฟกอะเฟกเทีย เฮ้ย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 รถ special def อ่ะดาร์เขียนไปครับ
อืม
อืม โอ้โอเคดีเหรอวะเนี่ย ท่าเดียวแล้ววะอ่ะ
อืม เอออันนี้พอใจอยู่
โอ้สู้ยากว่ะผมผมจะต้องยื้อและยาผมมีเท่านี้เลยเนี่ยโอ้มันแรงไปแล้วโอเค อีบ้า เออ ตายเถอะ เบาๆเบาๆ
หืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่งตีสองที
โดนไปเจ็ดวัน What the fuck
ไม่เป็นไรยังพอมีหวังเลือดเราเติมได้อีกห้าครั้ง
What the fuck
ตีลูจูล่า น่าน่าน่าจะพอควิกคอ เพิ่มเลือดครับ
อืม
บิ๊กบอส
ไหนลองดูสิ
ด่าเลยนะเออ ไม่อยากเจอตัวพวกนี้เลยเนี่ย
เออ นี่ดูเลิกกฎหมายถ้ากูโดนไปได้ไงวะ
โอ้โหดีนะมันดูดแบบดูดเบามากอะ ไม่ดีพลังโจมตีของยุงมันดูไม่เยอะอะ
อืม
อะ นี่เลยโอ้ถ้าเขียนเลยห้าครั้งเหรอเนี่ย
What the fuck
ไม่เป็นไรเรามีนี่อยู่
เข้าไม่เข้ามานานไม่มากูดูไปเลยเลยนี่
ตัวเพิ่มพี พี อยู่ Wake up slap เออ
งั้นผมจะไปช่องเว็บของ
ดีนะมันจะไม่ขี้
Roblox แล้วกัน
ดาร์เกตครับ
ไป โอเค โอเคมาต่อ
คือห้ามตายไว้ห้ามตาย
หึ
อยู่คู่กับเรามานาน
ชื่ออะไรรู้
น่าเบื่อแค่ไหนก็ต้อง
ฮะ
ก็ต้องให้มันมีชีวิตอยู่อ่ะ
ใจทางฉันสิ
โอ้โหโดนกัด
What the fuck
เอ๊ะทำไมอยู่ๆมันบอกมันมันเร็วกว่าวะ
กูโดนท่าโหวะ นี่เหรอ ท่าโห ไอ้
อ่ะ ผมว่าอีกสามพีพีนั่นน่าจะพอที่จะเก็บลูจูด้าได้ครับฮาร์สแตม
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยท่าอะไรวะ
กูไม่ได้ทำเพื่อนนะเว้ย
เฮ้ยเอาสแลปหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่คำว่าโหโจมตี
ไม่แน่
What the fuck ตู้ม
โอ้โห โอเค
โอเค โอเคเลิกเล่น Roblox ก็ได้ฟละไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
ขอสด คือ โดนมีลุกเข้าไปนี่ผมดูไม่ได้นะเนี่ย
เราเล่นกับมันดีกว่า ลาก่อน เกม Roblox ได้ใช่จริงโดบูดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม
เอฟพี ที่เราสะสมมาจากโรโต ผมว่าหมดก็วันนี้แหละ
บาย